ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตชาวเขาบนยอดดอยสูงนี่มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ผมเองก็ได้รับจดหมายจากแฟนรายการท้าพิสูจน์ให้ไปพิสูจน์เรื่องราวเกี่ยวกับชาวเขาเผ่าหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่แต่งหน้าเหมือนกันหมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่แตกต่างกับชาวเขาเผ่าอื่นๆ น่าสนใจครับ
มูเซอร์ ลีซอ อีก้อกะเหรี่ยง จากสภาพชีวิตของชาวเขาเผ่าต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นเคยอาศัยอยู่บนยอดดอยสูงๆ ในปัจจุบันนี้พวกเขาก็ได้อพยพย้ายถิ่นฐานลงมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ให้อยู่ใกล้กับความเจริญของสังคมเมืองให้มากที่สุด และจากสาเหตุนี้แหละค่ะที่ทำให้สังคมชาวเขานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม วันนี้นะคะน้องจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ และก็วัฒนธรรมของชาวเขาเผ่าหนึ่งที่เรียกว่ากะเหรี่ยงโป ก่อนที่วัฒนธรรมเฉพาะของพวกเขาจะถูกกลืนหายไปค่ะ
ภาพแรกที่ได้เข้าไปสัมผัสกับชีวิตของชนชาวกะเหรี่ยงโปที่บ้านห้วยปลากั้ง สีสันสำหรับเสื้อผ้าการแต่งกายดูสดใสและมีการแต่งหน้าทาปากไม่ว่าทั้งชายและหญิง
นั่งตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
ซึ่งดูแปลกตาต่างไปจากชนชาวเขาเผ่าอื่นๆ นอกจากนี้การไว้ทรงผมของฝ่ายชายที่ดูไกลๆไม่สังเกตให้ดีและก็คิดว่าคงจะเป็นผู้หญิงแน่ๆสำหรับเครื่องประดับกำไลทองเหลืองหรือทำจากเงินที่สวมใส่ตามแขนของชาวกะเหรี่ยงโปทั้ง หกสิบสาม หลังคาเรือนประมาณ สองร้อยหกสิบ คน ก็มีการสวมใส่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้คงจะต้องมีความหมายสื่อถึงความจริงบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงโปเป็นแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาศึกษาถึงรูปแบบประเพณีวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงโป ถึงความหมายและรูปลักษณ์เฉพาะของชาวเขาเผ่านี้
ทำไมผู้ช่วยต้องนั่งท่านี้ด้วยล่ะคะ ไม่ไม่นั่งสบายๆ เอาเสื้อออกมา เอาเสื้อออกมาข้างนอก
หน้ามันมันดีหน้าในมันดี
ทำไมทำไมถึงดีล่ะคะ
เพิ่นเพิ่นดูมันสวยเพิ่นดูเพิ่นเพิ่นดูเพิ่นอยู่กับกายมันดูมันสวยนั่งเพิ่นชอบนั่ง
อ
สมัยเก่าๆชอบืนั่ง
ม อ๋อ สมัยเก่านี่หนุ่มๆ
ชอบนั่งครับหนุ่มๆชอบนั่งครับ
นั่งแบบนี้นะคะ อ๋อ ไม่เหมือนสมัยนี้ต้องมา
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ๋อ ค่ะ เรื่องของการแต่งกายนี่นะคะ ดูยังไงคะผู้หญิงของกะเหรี่ยงโปนะคะ ดูยังไงว่าคนนี้แต่งงานแล้ว คนนี้ยังไม่แต่งงานนะคะ
ดูเสื้ออย่างเดียวละเอาเสื้อเสื้อล้วนเสื้อยาวๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ผู้ชายเนี่ยผมเราผู้ชายผู้ชายมันแต่ยังตลอดละ
เสื้อยาวๆหมายถึง
เสื้อยาวประมาณถึงเสื้อเสื้อยาวนะ
หมายถึงอะไรคะ
ผู้หญิงที่เป็นสาวสาวสาวเป็นสาวมันเต้นโชว์ยาว
อ๋อ ยังไม่ได้แต่งงาน
ยอมได้แต่งงาน
เป็นเป็นกระโปรงยาวแล้วที่
เป็น ใส่ผมยาว
ที่แต่งงานแล้วล่ะคะ
แต่งงานแล้วมันใส่ต้องเอาสเตนเต้นโชคโชคแดงโชคแดงใส่ใส่กระโปรงยาวซิ่งเพิ่นห่อซิ่ง
ค่ะค่ะ
ซิ่งเสื้อเสื้อเสื้อลายเพิ่นเป็นดอนนะพอเสื้อลายเพิ่นเป็นดอน
อื ม แล้วกำไลที่ที่น้องเห็นนะคะ ที่เขาใส่กันเยอะๆนี่เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เพิ่นเพิ่นพอเพิ่นเพิ่นพองานเพิ่นพองานไม่ยินอ๋อพองานมันแต่งโชคมันดีแต่โชคมันงานพอพอเพิ่นถือเพิ่นถือนั่นละ
ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงถ้าไม่ใส่กำไลอ่ะไม่ใส่กำไลตามข้อมือข้อต้นแขนนี่จะได้ไหมคะ
สมัยเดี๋ยวนี้ได้เมื่อก่อนมาได้ละเมื่อก่อนบัเต้นโชคเพิ่นพอบางงานเพิ่นเพิ่น
ทำไมถึงไม่ได้คะทำไมถึงไม่ได้
พอมา อ่า อ่า เกี่ยวกับพ่อพ่อเหมือนกันคล้ายๆมันจะเหมือนสาวเท่านั่นแหละผมมาแต่มันจะเหมือนสาวเท่าละมาแต่โชคโอ้แต่โชคบางงานยังเป็นสาวเท่าเพิ่งพลอยนะ
ค่ะ อ๋อ อืม
พ่อแม่มีเงินซื้อ แต่โชคโชคงานแต่โชคืเงิน
อ ม คือถ้าถ้ายิ่งมีกำไรเยอะนี่แสดงว่าฐานะดีใช่ไหมคะ
คนคนคนรวยคนรวยครับ
อ๋อค่ะถ้าน้อยๆก็คือไม่ค่อยมีสตังค์เท่าไหร่
คนรวยคนรวย คน มาข้ามีสตางค์คนโตคนใหญ่
อืมค่ะแล้วการแต่งหน้าล่ะคะที่เห็นมีทั้งแต่งทั้งผู้หญิงก็แต่งหน้าบางคนผู้ชายบางคนก็แต่งหน้าเนี่ยเขาแต่งทุกวันหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีงานรื่นเริงประจำปีมีเทศกาลถึงจะแต่งหรือว่าแต่งกันเป็นกิจวัตรประจำวันคะ แต่งหน้านะคะ
สมัยเดียวบ่แต่งตลอดสมัยมันเมื่อผมเป็นบ้าเมื่อก่อนผมเป็นบ้าก็บ่แต่งแล้วบ่มีการมีงานบ่แต่งเลยสมัยเมื่อก่อน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อผมเป็นบ้าเมื่อก่อนสองพันห้าร้อยเอ่อสองพันสี่ร้อยเก้าสี่ร้อยแปด
ค่ะ ค่ะ
เวลาผมบ่มีการมีงานผมบ่แต่งงานเราเอาชกกะกาวละไปเงี้ยนให้ใส่สองไปไล่เราไปป่าไปโดน
อืม ค่ะ แล้วผู้ชายนี่ทำไมถึงต้องแต่งหน้าด้วยคะ
แต่เหมือนกันมันมันจะเฮ้อเอาอย่างไรมันสาวมันชอบเรียนเนี่ย
อ๋อแต่งแล้วเหรอ
เออ
ค่ะแล้วไว้ผมยาวนะคะเรื่องไว้ผมยาวนี่ทำไมถึงต้องไว้ผมยาวด้วยคะสมัยก่อน
ไหว้ผมยาวไหว้ผมซ่าๆมันสาวไปชอบ
แล้วทำไมสมัยนี้นี่ผู้ชายถึงตัดผมสั้นแล้วล่ะคะ
คนดอยคนดอยมันเต้นโชว์ได้มันอายก้าเขาก็บ่เดีย อายก้าเขาอายก้าเขาเมือนเดี๋ยวพอส่งการแล้วคนไทยมาเอี่ยวบ้านผมก็มันจะไปไม่เฉลียงค่ะ
อืม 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 อืม
สมัยเมื่อก่อน เต้นช่วงงานหรือว่าไม่เฉลียงมันจะอายก้าของเมือนด้วยเนี่ยเมื่อก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวนี้โชว์บางงานมาอายก้า คนไทยแทนหรือว่าไม่เฉลียงเต้นโชว์บางงานอายนั่นเนี่ยบ่เดีย
อืม อืม
แต่ช่วงงานวิพงดีๆมันเตี้ยผมใส่รองเท้ามันเอออายก้าผ่านละไปไหนมันได้
อืม
สมัยเมื่อก่อนเออแต่ช่วงไปถึงแม่เฉลียงแต่ช่วงไม่ได้มันจะกลัวเพิ่งค่ายหัวซาผม
ชาวกะเหรี่ยงโปอาจเรียกได้ว่าเป็นนักอนุรักษ์ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากในการควบคุมส่งเสริมยกระดับฐานะการประกอบอาชีพที่ดีเสมือนชาวเขาเผ่าอื่นๆด้วยเหตุนี้เองรูปแบบการแต่งกายวัฒนธรรมประเพณีจึงหลงเหลือตกทอดมาให้เห็นกัน อย่างไรก็ตามวันนี้ชาวกะเหรี่ยงโปหลายคนก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตเข้าหาสังคมเมืองไปทุกทีแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะกะเหรี่ยงโปก็ได้กระจัดกระจายไปตามจังหวัดต่างๆทั้งแถบภาคเหนือหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะและภาพที่คุณผู้ชมได้ชมไปทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแต่งกายประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมในอีกไม่นานนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะไม่มีโอกาสได้ชมแล้วล่ะค่ะนั่นก็เป็นเพราะปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเงินซึ่งมีส่วนสำคัญในการดำรงชีพนั่นเองค่ะ
บนพื้นที่ทุกตารางเมตรของประเทศไทยเนี่ยนะครับมักจะมีความแปลกความแตกต่างซุกซ่อนอยู่เสมอๆและเจาะภาพประทับใจวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเจาะถึงวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ซึ่งเขาถูกความสูงหรือว่าอยู่ในความสูงของระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพัน เมตรนี้บดบังความจริงเอาไว้ เราไปชมวิถีชีวิตพิธีกรรมความเชื่อตลอดจนน้ำใสใจคอที่เขาต้อนรับผู้มาเยือนของชาวเขาเผ่านี้ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
ภาพประทับใจทีมงานเจาะเกราะของเราในวันนี้ เป็นภาพชีวิตของชาวเขาเผ่ามูเซอร์นับสิบสิบหลังคาเรือน ตั้งรกรากอยู่บนดอยมูเซอร์ ในเวิ้งหุบเขาอันหนาวเย็น ร่มรื่นด้วยระดับความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร ชีวิตเรียบง่ายที่ผูกพันกับธรรมชาติ และความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เป็นที่พบเห็นได้ในกลุ่มชนชาวเขาทั่วไป มูเซอร์อพยพตัวเองมาจากตอนใต้ของทิเบต ยึดร่มโพใบบุญอาศัยอยู่บนเทือกเขาทางภาคเหนือของไทย กลุ่มชนนี้มีพิธีกรรมและการละเล่นอยู่มากมาย สร้างความรื่นเริงสามัคคีในกลุ่มของตนเองได้เป็นอย่างดี และบรรยากาศในช่วงที่ทีมงานเจาะเกราะไปสัมผัส ก็เป็นสีสันแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่วันสุดท้าย หลังจากที่ผ่านมาแล้วกว่า สามสิบ วัน ภาพความประทับใจสิ่งแรกเมื่อทีมงานของเราได้รับการต้อนรับจากหัวหน้าหมู่บ้าน ให้เข้าชมและร่วมในพิธีกรรมรับขวัญวันปีใหม่ ซุ้มไม้ไผ่ ก้อนหิน และเศษดินที่นำมาประกอบในพิธีอย่างง่ายๆ เป็นความเชื่อว่าในทุกๆวันของการทำงาน ผู้เขาต้องเหยียบย่ำสิ่งเหล่านี้ เมื่อมาถึงในวันเทศกาลเฉลิมฉลอง หนุ่มสาวชาวเขาจะกวาดเก็บลานบ้าน นำเศษผง เศษใบไม้ มากองทิ้งไว้ปากทางเข้าหมู่บ้าน และกลับมาเดินลอดซุ้ม รับขวัญรับพรจากผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำงานต่อไป พิธีกรรมซึ่งสำคัญและต้องทำพิธีกันนอกหมู่บ้าน เป็นการส่งผีปล่อยวิญญาณ จากความเชื่อที่ว่าเมื่อใครทำผิดผี หรือล่วงเกินเทวดานางไม้ นำสิ่งเลวร้ายต่างๆเข้ามาในหมู่บ้าน ก็จะต้องเข้าร่วมพิธีกรรมขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัว ซุ้มพิธีจะทำขึ้นอย่างง่ายๆ ใกล้กับแหล่งน้ำ เสาไม้ที่โยกไปมาเป็นการบอกกล่าวผีถึงสิ่งที่ล่วงเกิน ให้ปลดปล่อยล่องลอยออกจากตัว ผ่านซุ้มไม้ไผ่ ซึ่งแทนประตูผี ส่งวิญญาณร้ายไหลลงน้ำหายไปจากหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความเชื่อ แต่ก็มีความหมายและที่มาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ลูกบ้านทุกๆคน สำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยจากลูกคอ เป็นสัญญาณแห่งการเฉลิมฉลอง ซึ่งจะมีต่อเนื่องกันไปอีกจนถึงเวลาค่ำคืน
帕西帕西的呀帕，
ภาพแห่งการรื่นเริงที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้บอกได้เลยว่ามีให้เห็นไม่มากนัก เพราะส่วนมากการละเล่นนี้จะมีเฉพาะในเวลากลางคืน และเต้นกันในลานจะคือลานดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรั้วอย่างมิดชิด ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปอย่างเด็ดขาด จะคือเป็นการละเล่นรื่นเริงด้วยท่วงท่าและจังหวะการกระทืบเท้าที่รับขับขานพร้อมเพรียงกันอย่างต่อเนื่อง หนุ่มสาวชาวมูเซอร์จะจับมือคล้องเกี่ยวกันเป็นวงเต้นไปตามจังหวะของเสียงเท้า การเต้นจะคือนี้แสดงถึงความพร้อมเพรียงเข้มแข็ง มือที่ประสานกันนั้นก็แสดงถึงความสามัคคีกันในกลุ่มของตนเอง พิธีเลี้ยงผีบ้านเป็นพิธีรับขวัญอีกอย่างหนึ่งของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ซึ่งต้องกระทำกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะในหนึ่งปีจะประกอบพิธีกันเพียงครั้งเดียว ข้าวตำและข้าวตอกที่นำมาใช้ในพิธีแสดงถึงความเจริญงอกงามของพืชกล้าในไร่ของกลุ่มตนเอง หนุ่มสาวมูเซอร์ในชุดประจำเผ่าจะนำข้าวตำข้าวตอกมาประกอบพิธีกรรมบริเวณหน้าหมู่บ้าน โดยจะแบ่งชายและหญิงคนละฟากกันเพื่อแสดงถึงงานที่ทำต้องแบ่งกันไปตามเพศและความเหมาะสม เสียงร้องบอกกล่าวผีบ้านให้มารับรู้และรับเครื่องเซ่นไหว้ซึ่งจัดเตรียมไว้แล้วลงมากินเพื่อเป็นขวัญมงคลแก่ต้นกล้าที่จะนำไปเพาะปลูกหลังงานเฉลิมฉลองครั้งนี้ และสิ่งที่ตื่นเต้นประทับใจทีมงานของเรา เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านสะกิดบอกเราว่า วันนี้นับเป็นโชคดีที่จะได้มาสัมผัสกับพิธีแต่งงานของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ พิธีสู่ขอแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เมื่อหนุ่มสาวยินยอมพร้อมใจจะร่วมชีวิตกัน ก็จะนำมาบอกแก่หัวหน้าหมู่บ้านและเพื่อนๆ การสู่ขอเริ่มขึ้นเมื่อฝ่ายชายเห็นว่าฝ่ายหญิงตกลง ก็จะให้เพื่อนไปพูดจาสู่ขอกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง ซึ่งจะต้องเดินทางไปสู่ขอกันตอนนั้นเลย ทีมงานเจาะเกราะขอติดตามเจาะภาพประทับใจ ด้วยหวังว่าคงเป็นข่าวดีกับจะอือเจ้าบ่าวของเรา การสู่ขอในครั้งแรกไม่ประสบผล เมื่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงต้องการทราบว่าว่าที่ลูกเขยเล่นการพนันติดเหล้าติดยาหรือเปล่า หัวหน้าหมู่บ้านและเพื่อนๆจึงซักถามตามเงื่อนไขที่ฝ่ายเจ้าสาวฝากมา เมื่อเจ้าบ่าวรับปากรับคำว่าเป็นคนดีไม่ยึดติดอบายมุขใดๆ เพื่อนๆจึงดำเนินการสู่ขออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นับว่าเป็นโชคดี เมื่อฝ่ายชายตกลงตามเงื่อนไข พ่อแม่ฝ่ายหญิงจึงยอมรับเป็นเขย สร้างความดีใจให้กับชาวเขาเพื่อนบ้านที่มาสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งทีมงานของเราก็พลอยดีใจไปด้วย เมื่อส่งเข้าหอรับพรจากผู้ใหญ่แล้ว คู่บ่าวสาวใหม่ๆคู่นี้จะต้องเข้าป่าตัดไม้ทำฟืนใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในหนึ่งปีจะหาฟืนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าจะช่วยเหลือทำมาหากินกันจนแก่จนเฒ่า ภาพแห่งความสนุกสนานในบรรยากาศที่โอบอุ้มด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ทีมงานของเราไม่อาจลบเลือนได้ วิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ บนยอดดอยซึ่งมีระดับความสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมตร มีแต่ความอบอุ่นและรอยยิ้มที่ไม่แล้งน้ำใจ กับขุนเขาแมกไม้และธรรมชาติอันสวยงามนี้